สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวัน ประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์ กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ไปจับตาความร่วมมือระหว่างไทย เมียนมาจีน ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันก่อนค่ะ ล่าสุดกองกำลัง BGF เตรียมปล่อยตัวเหยื่อ 7,141 คนจาก 28 ประเทศ แต่ยังไม่ระบุวันที่แน่ชัด ด้านกระทรวงกลาโหมของไทยระบุว่าสถานทูตของแต่ละประเทศต้องยืนยันตัวตนของเหยื่อก่อน จึงจะสามารถส่งตัวผ่านไทยเพื่อกลับประเทศได้
กองกำลัง BGF ได้ควบคุมเหยื่อและคนที่ไปทำงานกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใน KK Park ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐเมียวดีของประเทศเมียนมา ล่าสุดรัฐบาลเมียนมาได้ร่วมมือกับทางการไทยและจีน ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ด้านกองกำลัง BGF เผยว่าจะมีการปล่อยตัวเหยื่อและคนที่ไปทำงานรวม 7,141 คนจาก 28 ประเทศ โดยในจำนวนนี้เป็นชาวจีนมากที่สุด 4,860 คน
ကျွန်တော်တို့ကအခုဘယ်လိုဖြစ်နေလဲဆိုတော့မူလကတော့ကျွန်တော်တို့လျာထားတာကတနေ့ကို900နှုန်းနဲ့ပြန်ပို့နိုင်မယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီလက်ရှိကယ်ဆယ်ရေးနဲ့ချေမှုန်းရေးကိုကျွန်တော်တို့ကဦးစားပေးအမြန်လုပ်တာပေါ့နော်။လုပ်တဲ့အခါကျတော့အခုလူဦးရေ9000ကျော်ဖြစ်လာတယ်။
เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานักแสดงชาวจีนรายหนึ่งถูกหลอกมายังประเทศไทย จากนั้นถูกควบคุมตัวไปยังฐานปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นข่าวที่ทำลายภาพลักษณ์ของไทย เพื่อเป็นการแก้ปัญหาดังกล่าว รัฐบาลไทยจึงได้ดำเนินการระงับการให้บริการไฟฟ้า สัญญาณเครือข่ายสื่อสาร และเชื้อเพลิง โดยหวังว่าจะสามารถฟื้นฟูความเชื่อมั่นจากประชาคมโลก แต่เนื่องจากปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรและโครงสร้างพื้นฐาน กองกำลัง BGF จึงได้หารือกับทางการไทยเพื่อปล่อยตัวเหยื่อ ทั้งนี้ยังไม่มีการกำหนดวันเวลาที่แน่ชัด ด้านนายกรัฐมนตรีของไทยเปิดเผยว่าภารกิจปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครั้งนี้ยังไม่ถึงที่สิ้นสุด
ประเทศไทยโดยเร็วนะคะแล้วก็พูดกันอยู่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่จบไม่เลิกนะคะต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็ตอนนี้ได้รับ feedback ที่ดีมาจากหลายประเทศในเรื่องของความร่วมมือด้วย
ทั้งนี้รัฐบาลไทยได้เรียกร้องให้สถานทูตหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากต่างประเทศร่วมมือกับไทยในการจำแนกระหว่างเหยื่อและอาชญากร พร้อมทั้งเผยว่าจะไม่อนุญาตให้บุคคลเหล่านี้เดินทางเข้าประเทศไทย เว้นแต่ว่ารัฐบาลของประเทศนั้นๆจะรับประกันดำเนินการส่งตัวพลเมืองของตนกลับประเทศ
คุณผู้ชมคะวันนี้ที่ท่าอากาศยานนานาชาติไทจง เจอหมอกหนารุนแรงทำให้หลายเที่ยวบินล่าช้าและถูกยกเลิก และในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นช่วงหยุดยาววันสันติภาพไต้หวัน ภาคตะวันตกและพื้นที่จินเหมินมีโอกาสเกิดหมอกหนา ซึ่งอาจส่งผลต่อทัศนวิสัยผู้ขับขี่ควรระมัดระวัง
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ท่าอากาศยานนานาชาติไทจงประสบกับปัญหาหมอกหนาจัด ส่งผลให้มีเที่ยวบินในประเทศอย่างน้อย 5 เที่ยวบินต้องยกเลิก และเที่ยวบินระหว่างประเทศอีกอย่างน้อย 2 เที่ยวบินล่าช้า
哦，想不到呢，昨天天气那么好啊，怎么今天早上变成雾茫茫的。
กรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่าหมอกหนาจากระลอกนี้จะส่งผลกระทบจนถึงวันที่ 3 มีนาคม โดยจะส่งผลกระทบมากที่สุดในช่วงย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิ
明天开始呢，各地会变得比较稳定的天气了，环境比较偏向东南风到南风哦。
ในช่วงวันหยุดยาวสันติภาพไต้หวันภาคตะวันตกอากาศค่อนข้างปลอดโปร่งไปจนถึงมีเมฆมาก ขณะที่ภาคตะวันออกมีเมฆมากและมีฝนตกเป็นช่วงเวลาสั้นๆ นอกจากนี้ภาคตะวันตกจิงเหมินและมาจูมีโอกาสเกิดหมอกหนาจัดซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อทัศนวิสัยเตือนประชาชนขับรถและสัญจรด้วยความระมัดระวัง
หลังเกิดเหตุไฟไหม้เครื่องบินแอร์ปูซานซึ่งคาดว่าเกิดจากแบตเตอรี่สำรองระเบิดหลายสายการบินในเกาหลีใต้จึงห้ามใช้แบตเตอรี่สำรองบนเครื่องบินขณะที่สายการบินในไต้หวันอย่าง Starlux และ Tiger Air มีกฎห้ามใช้แบตเตอรี่สำรองอยู่แล้วส่วนสายการบิน EVA Air และ China Airlines จะเริ่มห้ามใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้เป็นต้นไป
เหตุไฟไหม้บนเที่ยวบินของสายการบินแอร์ปูซานซึ่งสันนิษฐานว่าเกิดจากแบตเตอรี่สำรองได้ส่งผลให้หลายสายการบินในประเทศเกาหลีใต้ออกมาตรการห้ามใช้แบตเตอรี่สำรองบนเที่ยวบินล่าสุดสายการบินสัญชาติไต้หวันเตรียมใช้มาตรการเดียวกันโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้เป็นต้นไปซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่ต่างเห็นด้วยว่ามาตรการนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางทางอากาศมากยิ่งขึ้น
比较安全啊。哎呀，因为行动电源也是不太稳定的东西。
และเพื่อความปลอดภัยในการโดยสารเครื่องบินสายการบิน EVA Air ได้ประกาศห้ามใช้แบตเตอรี่สำรองและแบตเตอรี่ลิเธียมทุกชนิดโดยเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้เป็นต้นไปหลังจากที่สายการบิน Starlux และ Tiger Air ได้ประกาศไปแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ขณะที่สายการบิน China Airlines ได้เปลี่ยนใช้มาตรการเดียวกันจากเดิมที่เป็นเพียงการแนะนำให้งดใช้เท่านั้นนอกจากนี้สายการบินยังเน้นย้ำว่าแบตเตอรี่สำรองไม่สามารถโหลดในสัมภาระใต้เครื่องได้โดยผู้โดยสารต้องพกติดตัวขึ้นเครื่องและต้องระมัดระวังไม่ให้ถูกกดทับหรือได้รับความเสียหาย สายการบินย้ำเตือนว่าหากจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แนะนำให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนออกเดินทางหรือหากจำเป็นแนะนำให้ใช้เต้าเสียบบนเครื่องแทน
คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้จีนจัดตั้งพื้นที่ซ้อมยิงกระสุนจริงห่างจากชายฝั่งไต้หวัน 40 ไมล์ทะเลโดยไม่แจ้งล่วงหน้าและในวันนี้ยังได้เผยแพร่วิดีโอการซ้อมยิงของเรือรบอีกด้วยขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมไต้หวันตรวจพบเครื่องบินจีน 34 ลำล้ำช่องแคบเข้าสู่น่านฟ้าตะวันตกของไต้หวัน เมื่อวานนี้จีนประกาศซ้อมยิงกระสุนจริงห่างจากชายฝั่งเกาสงและพิงตง 40 ไมล์ทะเลโดยไม่แจ้งล่วงหน้ากองทัพไต้หวันจึงได้จัดกำลังพลส่งเครื่องบินและเรือรบเตรียมพร้อมรับมือ วันนี้กองบัญชาการยุทธภูมิภาคตะวันออกของจีนได้เผยแพร่วิดีโอการฝึกซ้อมยิงกระสุนจริงจากเรือรบซึ่งมีเจตนาข่มขู่ไต้หวันอย่างชัดเจนกระทรวงกลาโหมไต้หวันตรวจพบเครื่องบินจีน 45 ลำโดย 34 ลำล้ำแนวกึ่งกลางช่องแคบไต้หวันนอกจากนี้ยังพบเรือรบจีน 14 ลำในช่องแคบไต้หวันนักวิชาการวิเคราะห์ว่าจุดประสงค์ของจีนคือการใช้กลยุทธ์ทางจิตวิทยาเพื่อข่มขู่ไต้หวันและเตือนสหรัฐ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐถูกผู้สื่อข่าวถามในระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับการขัดขวางจีนไม่ให้ใช้กำลังยึดครองไต้หวันเขาตอบว่าจะไม่แสดงท่าทีในเรื่องนี้ต่อสาธารณะและย้ำว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและหวังพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนให้ดีขึ้น
Very clear in saying that as long as you're president,
ในการประชุม คณะรัฐมนตรีครั้งแรก ในรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์มีผู้สื่อ
Taiwan will never get a
ข่าวถามว่าจะส่ง
Is it also your policy that as long as you're president,
ทหารไปปกป้องไต้หวันหรือไม่ทรัมป์ตอบว่าเขาจะไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
Also your policy that as long as you're president, China will never take Taiwan by force?
I never comment on that, but I can tell you what, I have a great relationship with President Xi.
แม้โดนัลด์ทรัมป์จะปฏิเสธที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการปกป้องไต้หวันจากการใช้กำลังของจีน แต่รัฐบาลสหรัฐได้ปลดล็อกการช่วยเหลือทางการทูตจำนวน 5.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้ถูกระงับเอาไว้ โดยรวมถึงการช่วยเหลือทางการทหาร 870 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้แก่ไต้หวัน กระทรวงการต่างประเทศจีนได้วิจารณ์การกระทำของสหรัฐว่าเป็นการละเมิดหลักการจีนเดียวอย่างรุนแรง ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าการที่ทรัมป์ปลดล็อกความช่วยเหลือทางทหารให้แก่ไต้หวัน แสดงให้เห็นว่าภารกิจหลักของสหรัฐในอนาคตคือการเผชิญหน้ากับจีน และมุ่งเน้นความสำคัญไปที่ภูมิภาคเอเชียมากกว่ายุโรป ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ จากกันด้วยภาพต้นอัลมอนด์ที่สเปน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ